ไปนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สิ้นสุดการรอคอย
ครับผมในที่สุด
สกาเลต ในที่สุด
ในที่สุด
ค่ะยังไงซิตอนนี้
ครับผมก็ตอนนี้เราถ่ายทำไปประมาณ 40%ครับผมก็เรียกว่าใกล้จะครึ่งทางแล้วครับผม ก็ ดีใจครับดีใจมากๆ
ดูตู
ดีใจมากๆเพราะรู้ว่าแบบทุกคนรอ ตัวพวกเราเองก็รอเนาะแล้วก็วันนี้ได้เห็นภาพที่เราแบบไปถ่ายกันมา มันออกมาเป็นแบบเป็นชิ้นเป็นอันแล้วก็แบบดีใจค่ะ
ตอนนี้คือทุกคนรู้แล้วว่าใครเล่นเป็นอะไรยังไงบ้าง
รู้แล้วรู้แล้ว
<laughs> รู้แล้วใช่
อาจจะไม่ได้บอกตรงๆแต่ว่าถ้าดูตัวอย่างก็น่าจะรู้
อืม
ที่เป็นแฟนทายกันมาคือตรงไหมคะ
เป็นไง
ก็มีคนทายถูกเยอะอยู่นะ
ให้ถูกเยอะ
แต่จริงๆก็ไม่อยากให้ไปเทียบกับ
เยอะนะ
ไม่อยากให้ไปเทียบกับเวอร์ชันเก่าๆเพราะว่าเอาจริงๆตัวละครเรามีการปรับเปลี่ยนด้วย
เวอร์ชันเก่า
คือถ้ามีคนเอามาเทียบก็จะรู้ว่ามันมีบางส่วนที่มันไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ย คืออยากให้ทุกคนคิดว่าเป็นเวอร์ชันใหม่เลยเวอร์ชันไทยเลยใช่
มาเจอกันอีกครั้งนี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่นะคะระหว่างพี่วินกับ
3 4
ครั้งที่สองค่ะ
ๆครั้งที่สองเองครับ
ที่สอง
เราจะ F4 ใช่
เป็นไงบ้างยังต้องปรับจูนอะไรไหมกับเรื่องนี้
เฮ้ยแปลกมากเลยนะ
ผมว่าเรา connect กันค่อนข้างเร็ว
ใช่
ผมว่าอาจจะถึง part งานเราอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันแต่ว่า part ทาน
อ่า
ชีวิต
ข้าวชีวิตปกติเราก็เจอกันอยู่ครับ
ใช่ใช่แบบว่า part อื่นเราเจอกันค่อนข้างบ่อยอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนสบายใจที่จะแบบทำงานด้วยกันค่ะ
อืม
แล้วก็ จูนเข้าง่ายแบบพอเข้าซีนกันครั้งแรกก็แบบก็ flow เลยใช่ใช่แล้วก็ด้วยความที่ก่อนหน้านี้ก็มีเวิร์กช็อปมีอะไรมาด้วยค่ะ ก็เลยสบายใจตอนเล่น
ระหว่างแบบชีวิตจริงที่เราสนิทสนมกันพอสวมบทเป็น character มันต้องแบบเขินไหมหรือว่าอะไรไหม
เขินนะหนูว่าเขินอยู่นะแบบว่า
ก็ค่อนข้างเขิน
ด้วยความที่ มันต้องมาเล่นเป็นคนแบบรักกันแบบ
อ่า
เออมันก็จะแบบ
อี
อะไรครับ
เขินค่ะเขิน
อะไร
อ๋อโอเค
ใครชักใครชัก่
ใช
แล้วพี่วินล่ะคะเป็นไงบ้างคะ
ครับก็ตอนแรกรู้สึกว่าเฮ้ยน่าจะชิลแน่เลยเพราะว่าเราสนิทกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าพอแบบบางซีนอะไรเงี้ยที่มันแบบใกล้ชิดมากๆเรารู้สึกว่า แอบยากเหมือนกันเราเขินเรารู้สึกเขินเหมือนกัน
ใช่ มันเขินหรือขำเอางี้
เขินสิ
เขิน
มีฉากไหนที่แบบ spoil ไหมมีฉากไหนที่เรารู้สึกว่าแบบชื่นชอบเหมือนกันไหมคะกว้างๆ ว่า
โอ้ยังไม่เคยคุยกันเลยเรื่องนี้
เออยังไม่เคยคุยกันว่าชอบฉากไหน แต่ก็รู้สึกว่า จะ spoil หรือเปล่า
spoil เออใช่กด
ใช่
รอ
spoil
ไหมก็รอติดตามรอติดตาม
ติดตามดีกว่ารอติดตามดีกว่าผมว่ามีหลายซีน
แต่รู้สึกว่าแบบหลาย ๆ ซีนที่เข้าด้วยกันอ่ะเป็นซีนที่แบบ เราได้ โชว์เคมีแล้วก็ ความเข้ากันของเรา
ของเราสองคน คาดหวังไหมคะกับงานชิ้นนี้
ไม่ใช่คำว่าคาดหวังกัน คือ อยากให้ทุกคนได้ดูอะไรดีๆแล้วก็คิดว่าถ้าทุกคนได้ดูก็น่าจะรู้สึกแบบดีเหมือนเรา
ได้
แล้วก็เป็นไงคะกับองค์ชายอื่นๆในเบื้องหลังเป็นไงคะ
สนุกนะครับผมว่าสนุกพอแบบผู้ชายเยอะๆอยู่ด้วยกันสำหรับฝั่งผมเองผมว่า มันดีแล้วก็สนุกดีครับแล้วรู้สึกว่า enjoy กับการที่เราได้ไปกองไปทำงานไปเจอทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มัน sync กันเองเร็วด้วยเหมือนกันไม่ใช่แค่กับน้องตูแต่ว่าทุกคนผมว่าเรา sync กันค่อนข้างเร็วครับ
เหมือนความเป็นพี่น้องขององค์ชายด้วย เหมือนเราเวิร์กช็อปมาด้วย
อืม
แล้วก็เราเจอกันบ่อยๆด้วย มันเลยเหมือนว่าองค์ชายทุกคนเป็นพี่น้องกันจริงๆ แล้วก็มีความแบบมีความ sync อะไรกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สนุกดีค่ะไป
องค์ชายคนไหน แก่นแก้วสุดคะ
ต้องแบบรวมตัวกันสามคน
ใช่
เป็นแก๊งสามคน
แก๊งสามคนนั้น
ใช่ ก็จะสร้างสีสันและการใช้คำว่าสร้างสีสัน
นอกจากงานนี้เรามีอะไรกัน มีงานอะไรกันอีกบ้างขอโทษขอโทษขอไม่จบ
ครับ
ก็ ของตูในปีหน้าก็มี Overdose ค่ะมี Overdose ก็เล่นกับณนนท์แล้วก็พี่นานี้ค่ะก็ฝากด้วย
งั้นไม่เป็นละค่ะ
ครับของผมก็มี Scarlet Heart หนึ่งเรื่องถ้วนครับผม
คุณนึกด้วยก็มี part อื่น
ก็ฝากรอติดตาม part อื่นๆครับผมใช่ part CEO ครับฝากด้วยครับสุรีครับผม
ทางงานการกุศลก็เห็นพี่วิน ร่วมงานกับ ยูอะไรนะยูนิเซฟ
UNHCR ครับ
UNHCR เป็นไงบ้างคะพี่วินกับ
ใช่ใช่
part นั้น
ก็เป็น part ที่ค่อนข้างใหม่สำหรับเราเหมือนกันเราเรียกว่าเปิดโลกเลยครับก็รู้สึกว่าเป็นอีก part หนึ่งที่เรา ไม่ทราบอาจจะไม่ได้ทราบไม่ได้ทราบลึกว่ามี part นั้นอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอเราไปเห็นจริงๆเนี่ยเรารู้สึกว่าเราอยากจะเป็นกระบอกเสียงให้กับทุกคนครับแล้วก็นำความลำบากของพวกเขาเนี่ยมาให้ทุกคนรับทราบแล้วก็ช่วยเหลือกัน
ก็เห็นว่าเหมือนมีหลาย ๆ คนที่ยังลำบากมาก ๆ ด้วยที่พี่วินรับรู้ข้อมูล
ใช่ ใช่ครับใช่ครับผมก็มีหลายหลายภาคส่วนมากๆเลยครับเพราะเป็นผู้อพยพที่พออพยพมาแล้วเขาไม่สามารถกลับบ้านตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ทำให้เขา lost พอสมควรแล้วก็ need ความช่วยเหลือมากๆครับ
พูดถึงpart CEO นิดนึง
ครับ
ทั่ว ประเทศหรือยังคะ
ทั่วประเทศเรียบร้อยครับก็ไปครบ4ภาคครับแต่ว่าไม่ได้ทั่วประเทศแบบทุกจังหวัดนะครับผมก็ไปครบ4ภาคอย่างที่เราตั้ง target เอาไว้ว่าเราจะทำให้ได้ภายในปีนี้ครับผมก็ถึง4ภาคเรียบร้อย
ร้อยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ยืนบอกกัน
อะไรอ่ะ
จะแซวมากระลอง90,000นี่คือยังไงคะ
เป็น
จบที่90,000ไหมคะ
จบที่90,000ครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้เก็บจริงนะครับหมายถึงว่าเราทำเพื่อความสนุกสนานเฉยๆครับผมก็อยากให้แฟนๆ enjoy แหละที่มารอเรา
อ่าฮะค่ะแซว
ครับครับ
โอเคเนาะโอเคนะ
ขอบคุณครับ
นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ตันกันนิดนึง